วันนี้เพื่อตัดกระโปรงมาเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูหนึ่งหนึ่งผืนนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ ผืนนี้นะ ตัดออกมาแล้วจะประมาณนี้นะคะ สวยมากๆ ตัวเพื่อจะตัดเป็นหางปลา แล้วก็มีทวิตหน้านะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ไม่โป๊นะ ตัดทวิตแบบนี้นะ ใครสนใจสามารถเอาไปตัดเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ แล้ววันนี้มีผ้ามาขายนะคะ ตัวนี้นะ ผ้าตัวนี้มีพื้นดำนะคะ ดอกเหลืองจะเป็นเหลืองทองหมดเลยสามผ้าแมทกับเสื้อสีทอง สีเหลืองจะสวยมากๆ มันจะเข้ากันนะอ่าสีแรกเลยนะ สีแรกจะเป็นสีดำดอกเหลืองทองนะคะค่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตัวนี้นะค่ะ ผ้ากว้างสองเมตร แล้วบอกเลยผ้าดีค่ะ บอกเลย ตัวนี้อ่าแล้วก็สีที่สองเป็นสีที่เปรี้ยวใส่เลยนะคะ ดอกสีแดงดอกเหลืองทองนะคะ สีที่เปรี้ยวใส่นะ มีแค่สามสีเท่านั้นผ้ากว้างสองเมตรนะคะ สีที่สามนะคะ เป็นม่วงดอกเหลืองทองนะคะ ตัวนี้นะ ม่วงดอกเหลืองทองผ้ากว้างสองเมตร สวยมากๆเลยค่ะ แล้วผ้าใส่สบายมากๆเนี่ย ถ้าไม่ใช้เองบอกไม่ได้นะคะเพื่อใช้เองจริงๆ ใช้เองจริงทุกผืนนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตัดออกมานะคะ ใช้เชิงชนกันนะคะ รีบสั่งเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบสั่งได้เลยจ้ะ